ค่ะวันนี้แจ๊ก็จะมาทำกะเพรากุ้งใส่หมูสับนะคะ ก็จะมีกุ้งประมาณนี้เนาะ แล้วก็หมูสับนะคะ หมูสับจะใส่แค่ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็มีพริก กระเทียมนะคะ พริกก็ประมาณ 8-9 เม็ด อันนี้คือจะใช้กะเพราแดงนะคะ กะเพราแดงนี้จะทำให้แบบ กลิ่นฉุน แล้วก็จะใส่ ผงปรุงรสแล้วก็น้ำปลาซอสนะคะ มาเริ่มทำกันเลยเนาะ ตอนนี้เราก็ใส่อันนี้นะคะ น้ำมันใส่ไปประมาณนี้พอไม่ต้องเยอะมาก แล้วก็รอให้กระทะร้อนแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้กระทะก็โอเคแล้วนะคะ ก็ร้อนแล้วเนาะ แล้วก็ใส่ อันนี้ไปนะคะ ใส่พริกไป ผัดพริกให้หอมนะคะ นี่นะคะพริกหอมแล้วเราก็ใส่หมูไปก่อนเลย เพราะว่าหมูก็ ค่อนข้างที่สุกยากกว่ากุ้งนะคะ กุ้งจะสุกง่ายกว่าหมูนะคะ ใส่หมูไปก่อน แล้วก็ตามด้วยกุ้ง กลิ่นฉุนมาก ผัดกะเพราต้องใช้ไฟ กลางค่อนแรงนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้แบบ อร่อยเนาะ เอาสุกประมาณนี้ก่อนเนาะ ใส่น้ำลงไป ใส่คนอร์ไปประมาณนี้นะคะ ซีอิ๊วขาว นี่นะคะ จากนั้นเรามาชิมกันเนาะ ชิมรสชาติ รสชาติโอเคแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ใส่กะเพราเลย กะเพราแดงนี่จะช่วยให้รสชาติแบบ อร่อยนะคะ มันจะอร่อยกว่ากะเพราแบบ ธรรมดาเนาะ นี่นะคะก็สุกแล้วค่ะเป็นอันเรียบร้อย ผัดกะเพรากุ้งใส่หมูนะคะ รสชาติอร่อยมากแซ่บมากแล้วมาจัดจานกันเลยนะคะ กะเพราเราก็เสร็จแล้วเนาะสีสันนี่สวยมากค่ะรสชาตินี้เข้มข้นมากนะคะถ้าวิธีการทำกะเพรานะคะถ้าจะให้เผ็ดร้อนเนาะเราต้องใส่พริกไทยไปด้วยแล้วก็ ใส่กะเพราแดงนะคะกะเพราแดงนี้จะทำให้กะเพราของเราเนี่ยรสชาติที่ เข้มข้นและเผ็ดนะคะเผ็ดแล้วก็แสบร้อนนะคะคือจะอร่อยกว่ากะเพราธรรมดาเนาะ ค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องแจสซี่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ